อ๋อ นี่ไงเป็น
อ๋อ
รถไฟแบบนี้
เฮ้ยเพิ่งเคยเห็น
อ๋อ นี่ไงไปดูไปดู
โอ
โอ้เขาจะตั้งลงอย่างนี้
้ โอ้นี่เหรอ
โอ้ เราจะพาทุกคนไปนั่งรถไฟไม้ไผ่ เฮ้ยเขาทำจากไม้ไผ่จริงนะ
ใช่
นี่ เฮ้ย แล้วเราจะทำไงอ่ะ เรามาอยู่รางเดียวกัน
ลงแป๊บนึงครับพี่
โอเค
เอาลงแป๊บ
โอ้พี่พูดไทยชัดมากเลย
ฟังผมมาเยอะกว่าพี่
อ๋อ
ขอทำพี่มาเยอะกว่า
อ๋อ อ๋อ ดีดีดี
เปลี่ยนแบบนี้เลยเหรอ
ครับ นี่ครับ แล้วเขาก็ต้องรอรถนะ ต้องดูรถดีๆนะ เอ้ฮัลโหล บ๊ายบาย
เอาจริงๆนะนั่งรถไฟแบบธรรมดามันไม่ค่อยตื่นเต้นแบบนี้เลยแบบนี้มันตื่นเต้นมากเลย
ใช่ <laughs> feel แบบนั่งเตียงแล้วก็วิ่งไปอะ <laughs> feel นั้นเลยทุกคนเนี่ยลองไปถามดู ก่อน อ๋อ นี่ไง
Bamboo train
ไปดูไปดูตรงรางเลย
โอ้นี่เหรอเฮ้ย
อ๋อ นี่ไงเป็น
อ๋อ
รถไฟแบบนี้
เพิ่งเคยเห็น
อ๋อ นี่ไงไปดูไปดูพี่เขาทำ
โอ
โอ้เขาจะตั้งลงอย่างนี้พ่นม่าน
้
40,000 riel.
40,000 เดี๋ยวลองเดี๋ยวให้เขากดเลขให้หน่อย
40,000 ก็ 400,000
โอ้นี่เขาจะเป็นรางแบบนี้ทุกคน อุ้ยดาวนี่ไงเขายกมาแล้ว
400,000
โอ้
40 40
เฮ้ยใช่เหรอแพงยังอ่ะ40,000อ๋อ
40 นาที อ๋อ
โอเค โอเค
40,000
โอเค <laughs> for two people อ๋อ
40,000 เรามานั่งรถไฟไม้ไผ่แบบนี้ค่ะอยู่ที่กัมพูชานะคะทุกคน
นี่ อยู่ที่เมืองพระตะบอง
40,000 เรียวค่ะ
หรือบันดาบอง อ๋อคุณ
ออกุล
ดาวนั่งตรงไหนตรงนี้
เฮ้ย
<laughs>
ว้าวโอ้
นี่ดาวนั่งตรงนี้ ไหนข้างหน้า front โอเค ดาวหันหน้ามาทางนี้ <laughs> เออ นี่ครับทุกคน เราจะพาทุกคนไปนั่งรถไฟไม้ไผ่ เฮ้ยเขาทำจากไม้ไผ่จริงนะ
ใช่
นี่ เป็นไม้ไผ่
มันเหมือนเตียงเลยค่ะเตียงนั่งแล้วเขาน่าจะแบบให้เรานั่งชมวิวไปเรื่อยๆค่ะ
เออ อันนี้เป็นรถไฟไม้ไผ่อยู่ที่เมืองพระตะบองนะครับ ใช้เวลาประมาณ 40 นาทีไป
ฉีกกฎการนั่งรถไฟแบบเดิม
Hello
Hi
Hello Thailand
Thailand
<laughs> มีเพื่อนมาด้วยวันนี้
Nice to meet you. Where you from?
Nice to meet you. Holland Wow Netherlands
Holland. Oh, first time, first time,
<laughs> Yes.
first time.
<laughs> ดูนี่จะเป็นยังไง อ๋อ
ไปเลยฉักชึกฉักชึกกระจักปูนปูน ไปแล้วบ๊ายบาย
<laughs> เดี๋ยวเราก็คงกลับมา
สถานีนี้คือพระตะบอง
พระตะบอง
Next station พระตะบอง
<laughs>
ว้า
เฮ้ยเปิดประสบการณ์มากเลยนะ
ว
ทุกคนอันนี้เป็นการนั่งรถไฟครั้งแรกเลยนะ
อุ้ยเร็วอยู่นะ
เร็วเลยแหละ
ว้าเร็วเลย
เฮ้ย ข้ามสะพานแล้ว เฮ้ยแล้วเราจะทำไงอ่ะ ตอนนี้มี เรามาอยู่รางเดียวกัน <laughs> เอาไงดีอ่ะ <laughs> โอเค
ลงแป๊บนะครับพี่
โอเค
อ๋อลงแป๊บ
โอ้ยพี่พูดไทยชัดมากเลย
ฟังผมมาเยอะกว่าพี่
อ๋อ
อ๋อทางพี่มาเยอะกว่า
เออเอาแล้วเราต้องทำไงอ่ะ
อ๋อ
อ๋อดีครับรถ อ๋อดีดีดี
เปลี่ยนแบบนี้เลยเหรอ
<laughs> เออ อ๋อนี่ครับแล้วก็สลับกันให้เขา ไปก่อน <laughs> อ๋อนี่ไงดาว
โอ้มาอีกขบวนหนึ่งแล้ว
นี่ครับแล้วเขาก็ต้องรอรถนะ ต้องดูรถดีๆนะ ก็ต้องให้รถใหญ่ไปก่อน นี่ครับวิธีข้ามถนน <laughs> เอ้ยฮัลโหล บ๊ายบาย นี่ล้อ
ดัมเบล
เป็นเหมือนนี่แหละ
ดัมเบล
ดาวลองยกนี้ยกขึ้นไหม <laughs> เอาลองดิ
โอ้ย
<laughs>
มองแบบนี้คือเตียงธรรมดาค่ะทุกคน
เออ
แต่พอมาอยู่บนรางคือรถไฟค่ะ
<laughs> เหมือนอะไรเนี่ยอลาดิน
อะไรดิ
อลาดิน <laughs> โอ้ <laughs> เอาหลบก่อนหลบก่อน สวัสดี <laughs> โอ้ดีดีเขาจะเป็นเครื่องอย่างนี้ นี่ครับ ไปยกเป็นเตียงเลยอ่ะ <laughs> เออ <laughs> ให้เขา
เครื่องขี่เทอร์โบ
ให้เขานั่งข้างหน้า you can to the front yeah ดาวไปข้างหน้าเลย ดาวดาว โอเค อ่ะ เออนี่ครับพี่เขาจะสตาร์ทเครื่องอย่างนี้
เครื่องขี่เทอร์โบ บ๊ายบาย
<laughs> อ๋อนี่ครับต้องค่อย
อ๋อ ต้องดูรถ
ๆก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์มาแล้วต้องระวัง เออ <laughs> เฮ้ยชีวิตแบบไม่ได้มากเลยอะ
ฉีกกฎการนั่งรถไฟแบบธรรมดาค่ะ
ตรงนี้เบาๆเบรก เดี๋ยวครับพี่ก็ต้องเข็นไปก่อน เออ <laughs> รถไฟไม้ไผ่นะที่เมืองพระตะบองนะหรือว่าพระตะบองโอ้โหทุกคนเร็วเร็วเหมือนกันนะเนี่ย
เร็วเร็ว
เป็นไงเปิดประสบการณ์ใหม่
ใช่สนุกมาก ชอบ
ใครมาเที่ยวที่พระตะบองนะครับมีโอกาสลองมานั่งได้นะอันนี้คือ Bamboo Train แบบเทรนรถไฟไม้ไผ่ ที่เมืองพระตะบอง ประเทศกัมพูชานะครับ เราใช้เวลานั่งประมาณ 40 นาที ราคา 40,000 เรียว 40,000 เรียวก็ประมาณ 300 กว่าบาท ต่อสองคนนะ ตกคนละประมาณ 20,000เป็นการเปิดประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยนะครับ แล้วมานั่งตอนเย็นๆอากาศดีมากเลย อันนี้เราน่าจะมาถึงสุด ทางแล้ว โอเค โอ้ มาถึงแล้ว อันนี้
เสร็จแล้ว
<laughs> อ๋อ stop here โอเค 10 minutes โอเค
10 minutes จุดพัก10 นาที
<laughs>
โอ้ยสนุกมากค่ะทุกคน
<laughs> เดี๋ยวพักก่อนพักก่อน นี่ครับ เขาจะยก แล้วก็มาประกอบ อันนี้เป็นจุดพัก
ตึกเย็น
<laughs>
สะอาดสะอาด
នេះស្អាត
ไอ้นี่สะอาด ตึกเย็นปนมัน
ประมาณ
1000 រៀល
2000
2000 2,000
2,000 อ๋อ ไม่แพง ไม่แพง
2,000
2,000
สอง สอง
ปี
ปี
2000
ปีป่วน
ปีปอน
ปีป่วนโอ้ลมเย็นสบายมากเลยตรงนี้
เราชอบมาตอนเย็นอากาศดีมาก
เออ
ไม่ร้อน
គុណ
2,000 ออกุล
អរគុណ <laughs>
ออกุลเจริญ
นี่เขาก็มีน้ำเยอะเลยนะ
ច្រើនអី
โอ้ยจิบเบียร์นั่งรถไฟ
เบียร์เบียร์ <laughs>
โอ้โห
ชิลเลย
โคตรชิลเลย
อุ้ยเรามาอากาศกำลังดีเนาะไม่ร้อนเนาะ
อากาศดีมาก
อืม
อาดสวยสะอาด
สะอาด
อาด
สะอาด
និយាយ
<laughs>
ជួយចឹងហ៎
สวยสวย
สวย
สวยสวย
<laughs>
ออกุล อากาศดีมากลมพัดรวยๆเลย
พัดบ่อยๆที่รับ
เราชอบมาก ทุกคนเห็นแบบนี้เร็วนะ
เร็วมาก
เร็ว
สนุกด้วย
สนุกตื่นเต้นมากเลย
เฮ้ย
เราไม่คิดว่าจะมีแบบนี้ค่ะทุกคน
<laughs>
ไม่เคยนั่งเลยครั้งแรกน่ะ สนุกมาก
<laughs> มาแล้วนู่น
ว้าวบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
good luck good luck
Good luck good luck <laughs> อ๋อนี่เขาจะขนของด้วย
บาย อ้อนี่
<laughs>
อันนี้คนขับผู้หญิง
อ๋อนี่ไงพี่เขาจะขนของกลับไปด้วย
อ๋อ
เออ
โหยยกเหมือนไม่หนักเลยค่ะทุกคน
<laughs>
แต่ที่จริงมันหนักมากนะ อันล้อน่ะ
เนี่ย
ดัมเบล
ล้อมันต้องแข็งแรงมากนะ
ใช่
<laughs> เดี๋ยวเราเตรียมตัว เฮ้ยนี่ไง เดี๋ยวไปเตรียมตัวขึ้น ฮะ
กับ
อ๋อโอเค
อาเกินอาเกินโอ้พี่เขายกได้เหรอ
<laughs> เฮ้ย ถ้าไปแบบพ่วงกันนะ หลายๆคันน่าจะสนุก
ปูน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 โอ้ยนั่นมานั่งขายส้มตำมากเลยลูก
<laughs> ส้มตำริมรถไฟเนี่ย
เออ
<laughs>
ไม่ใช่นั่งไปด้วยตำไปด้วย
อ๋อ <laughs>
เอาขอท่าด้วยลุง
เออ
เฮ้ยเราใช้เวลานั่งมาประมาณกี่นาที
ประมาณ20
20
กลับอีก20
กับอีก20
ประมาณ40นาทีไปกลับ
แต่เป็น 20ที่สนุกมาก
<laughs>
อุ้ยเราเที่ยวกับประสบการณ์ที่เราได้อะมันคุ้มค่ะทุกคนมันคุ้มจริงๆเปิดประสบการณ์การนั่งรถไฟ
เออ ใช่ เฮ้ยเขาจะพ่วง2คันกลับปะเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวหลบก่อนดาว เออดาวมานั่งตรงนี้เดี๋ยวให้เขานั่ง เย้ อ๋อโอเคโอเค <laughs> มาทุกคน
โตเอ็นนะ โตปะเตีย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 
<laughs> รถปะเตี้ยโอเค รถปะเตี้ย
โตปะเตียบ๊ายบาย บ๊ายบายโตปะเตีย
<laughs> เออก็สนุกดีนะทุกคน
ใช่
ใครมาเที่ยวพระตะบองนะแนะนำนะต้องลองมานั่งเลยนี่ Bamboo Train หรือรถไฟไม้ไผ่
สนุกมาก สนุกมาก
ตกคนละ100 กว่าบาท เออ
ไปเลยไปเลย
<laughs> ไปแล้ว
อยากนั่งดูดาวอะลุง
เออ นี่พระอาทิตย์กำลังตก
น่าจะสวย
แต่เมฆเยอะนะวันนี้นะ
ใช่
ตรงโน้นน่าจะฝนตก แล้วเราจะเห็นสองข้างทางเนี่ยเป็นทุ่งนา วิ่งมาหน้าฝนน่าจะสวย
เออ ตอนกลางคืนก็น่าจะมืดเลยเนาะ โอ้เขาใช้รางรถไฟเหมือนรถไฟใหญ่เลย
ก็รางรถไฟใหญ่
บอก
ของจริงเลย ตรงนี้ต้องระวังรถหน่อย เรามาถึงตรงแยกแล้วครับดู รถ ต้องค่อยๆไป
ระวังรถ
<laughs> นี่พี่เขามาเข็นเลย <laughs> เดี๋ยวต้องมีคนคอยดูรถ โอเค let's go ไปต่อ เราต้องลงเปลี่ยนคันไหม
ไม่คันนี้ มาคันไหนกับคันนั้น
<laughs>
อ๋อพี่เขาต้องช่วยกันยก
ใช่ อ๋อ นี่ไง เขาต้องมาช่วยคันนี้ยก <laughs> สนุกดีนะ
เอาจริงๆนะนั่งรถไฟแบบธรรมดามันไม่ค่อยตื่นเต้นแบบนี้เลยแบบนี้มันตื่นเต้นมากเลย
ใช่ <laughs> แค่เนาะ
แค่
<laughs> เหมือนนั่งบนแคร่
ถ้านั่งธรรมดาคือเตียงเลยแหละเตียงนอนเลย
feel แบบนั่งเตียงแล้วก็วิ่งไปอะ <laughs> feel นั้นเลยทุกคนเนี่ยมันนั่งรถไฟเนี่ย feel เหมือนนั่งเตียงแล้วก็อยู่บนเตียงแล้วก็วิ่งไปเลยอะ โคตรเท่ ตอนนี้เรากำลังนั่งกลับไปที่จุดที่เรามานะครับ น่าจะใช้เวลาประมาณ 20 นาที เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ อันนี้คือ จุดที่เรานั่งมาเห็นไหม เราจะเห็นทางรถไฟยาวมากเลย เป็นทางรถไฟจริงๆนะครับเนี่ยของจริงเลยที่รถไฟใหญ่เขาวิ่งเลยนะครับ บ๊ายบาย ตัวเล็กๆน่ารักมากเลย
ถึงแล้
Hello <laughs>
ว สิ้นสุดสถานีที่
Rồi.
អរ គុ ណ
พระตะบองออกุล
អរគុណ enjoy <laughs>
Enjoy สนุกมาก
เออ
Trip Driver Trip Driver ติปติป
Trip driver <laughs> เป็นกิจกรรมที่แบบเปิดประสบการณ์ชีวิตมาก
ติปติป
អរ គុណ អរគុណ
ออกุล ออกุล
สนุกมากเป็นไง
สนุกมากค่ะทุกคนเป็นการนั่งรถไฟที่เปิดประสบการณ์มาก
<laughs>
ได้ดูวิวได้บรรยากาศมากค่ะทุกคนแบบ Open Air
นี่โอ้ยเขาใช้เครื่องนี้
นี่
เหมือนเครื่องอะไรนะเครื่องสูบน้ำอ่ะ
ใช่
เออ
ใครมาที่พระตะบองหรือว่ามาเที่ยวกัมพูชาลองมานั่งได้ค่ะทุกคน
นี่ Bamboo Train
เราว่าคุ้มค่ามากเลยนะ
นี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดู เขาสร้างจากไม้ทั้งหมดเลยนะ
เจ็บไหมลูก ไม้ไผ่
ไม้หมดเลยเนี่ยแม้แต่โครงแม้แต่ตัวที่นั่ง
โบราณรถไฟโบราณ
จะมีแค่ตรงนี้
โอเทน
No speak Thailand ទេ
รถไฟโบราณเหรอพี่
ครับผม
แบบโบราณเลยใช่ไหม
อ๋อ
โบราณครับหลวงพ่อ
อ๋อ
อ๋อ
คนโบราณเขาก็ใช้แบบนี้กันมาใช่ไหม
ครับตั้งนานแล้ว
อ๋อ
อ๋อตั้งนานแล้วใช่ไหม
នៅ ហើយបុរាណពីមុនគេដោល
<laughs> อ๋อ
ก่อนยังไม่มี
យេ
อ๋อแต่ก่อนไม่มีไม่อ๋อแต่ก่อน
มอเตอร์เนี่ยครับ
อ๋อไม่มี
ไม่มีเครื่อง
ใช้ไม้ไผ่
มอเตอร์
อ๋
พาย
តាំងតែឆ្នាំ
อ๋อ
อ
80នេះដោលអាស័យ
อ๋อ
อ๋อใช้ไม้ไผ่พาย
คืออย่างนี้ครับ พี่เขาบอกว่าเมื่อก่อนอ่ะอันนี้ เขาจะไม่มีเครื่องยนต์นะครับเขาจะใช้ไม้
ไม้
ใช้ไม้ในการดันไปนี่
อ๋อ
รถไฟแบบนี้แล้วดูคิดดูทุกคน
พร้อมอยู่แล้ว
ลองคิดภาพนะครับ
อ๋อ
ใช้ไม้ไปถึงโน่นอ่ะ เอาเรื่องเลยพี่พูดไทยชัดมากเลย
กลับไปอยู่บ้านนะครับ
ชัดมาก
<laughs> อ๋อ
เพิ่งเคยไปไทยใช่ไหม
ไปประมาณ12-13 ปี
โอ้
อ๋อ
อยู่นานเลย
ตอนนี้ลูกก็เรียนอยู่ที่ไทย
เอาเหรอ
อ๋อลูกก็เรียนอยู่ไทยอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไร
อยู่สระแก้วครับ
อ๋ออยู่สระแก้วอ๋อเขาวิ่งกี่โมงถึงกี่โมงคะเลย
อ๋อ
อันนี้แล้วแต่ลูกค้ามา
อ๋อแล้วแต่เรา
อ๋อมาก็วิ่งได้ตลอด
ทุ่ม2 ทุ่มเนี่ยมันมืดแล้วก็ไม่กล้าไป
อ๋อมืดมืดก็ไม่วิ่ง
อ๋อ ไป
นี่ไงนอนเล่นเลย
<laughs>
พออันนี้ก็เป็นเตียงเลยเตียงนั่งเลยพอเอาขึ้นรางก็เป็นรถไฟ
ឲ្យ
พี่ ขับยากไหม
ដើម្បី ឲ្យ
ขับยากไหม
ตามได้
អូអត់បាក់ ទេ
มันไม่ได้ยาก
ไม่ยากเหรอ
<laughs>
អេនេះក៏ driver ដែរខ្ញុំ
แต่
นี่ก็ขับได้
อ๋อนี่ driver
โอ้
เขาก็เป็นคนขับเอง
เหรอ ขับไม่ยากเหรอพี่
<laughs>
មើល YouTube ក៏ឃើញ
ไอ้ช่างอะไรนะ มันมีหน้าแกอยู่
อ๋อ
คนแรกที่ขับรถเนี่ย
อ๋อ พี่เหรอผู้หญิงคนแรกที่ขับ
<laughs>
ใช่ครับ
โอ้
เออสุดยอดเลย
สุดยอดเลย
<laughs>
ขับไม่ยากใช่ไหม ต้องมีใบขับขี่ไหม
ไม่มี
สอนกันเองใช่ไหม
ดาวมานี่ดิมาเดี๋ยวมาลองยกดิเธอยกขึ้นไหม
โอ้ยยกไม่ได้หรอกมันหนัก
เอาลองดูลองดูเอาหนึ่งสอง
โอ้ โอ้
មកហាវើក៏អត់ទេ
เราให้ผู้หญิงคนนี้ยกนะ
โอ้
นี่เดี๋ยวดูพี่คนนี้
เลิกกันเลิกกันมาหมด
<laughs> โอ้ดูดิ โอ้
สตองโคตรสตองเลย
เลิกเลิกเลย
<laughs> เอาลองดู
อันนี้สมอ
នេះទូ
โอ้อันนี้อันเล็ก
យេ
<laughs>
ไม่ได้ไม่ได้เลยหนักมาก
เดี๋ยวข
ไม่ได้
อลองหน่อยโอ้
โอ้
โหหนักมาก
ได้ไหม
ท้องตัวให้อยู่อ่ะ
โอ้ แล้วพี่เขาต้องยกทุกวันน่ะ
พี่
ผมหายไปหมดแล้ว
เหรอ
អត់ទេ នេះ
<laughs>
สุดยอด
เนี่ย
โอ้ต้องได้หน้าท้องแน่เลยโอ้
เดี๋ยว
ตายอยู่แล้วนะ
เลิกล้างของป่วย
ไม่มาติดเนี่ย
เนี่ยนี่สะอาดเนี่ย
นี่
ใครมาเที่ยวพระตะบองนะลองมานั่งได้นะเนี่ยนั่งเที่ยวอย่างนี้นะราคาไม่แพงนะตกคนละ100
สนุกมากใช่
กว่าบาท
พี่เขานิสัยดีมากน่ารักมากใจดีมาก
คนละ 100 200 ออกุล
อากุ
บ๊ายบายออกุล
ลอากุ ลอากุลอากุลบ๊ายบาย
ออกุลออกุล <laughs> ออกุล
บ๊ายบายอากุล
<laughs>
บ๊ายบาย
ใครอยากมาลองนั่งนะผมแนะนำเลยนะสักครั้งหนึ่งใครมาเที่ยวพระตะบองนะ
ถ้าช่วงแนะนำตอนเย็น
ใช่สนุก
สนุกมากเราคิดว่ารถไฟมันจะไปช้าๆนะแต่ความเป็นจริงคือไม่ช้าค่ะทุกคนไปเร็วเลยสนุกมากแล้วรับลมอากาศดีมากบรรยากาศดีมากไปเดี๋ยวเราจะกลับแล้วปะดอกเฮยอะไร
<laughs> เร็วเหมือนกันนะ ใช่ <laughs>
ดอกเฮย
รถปะเตีย
ลบปะเตียลบปะเตียบ๊ายบาย
<laughs>
ออกุล